อัลติส CNG เดิมแท้โรงงานนะครับกับไมล์แค่ 80,000 โลนะครับย้ำเลยนะว่าตัวนี้นะครับเป็นรถเก๋ง Honda City ปี 12 นะครับไมล์ 80,000 เท่านั้นนะครับรถบ้านนะครับสภาพนี้บอกเลยว่าเจ้าของเก่าดูแลอย่างเนี้ยบนะครับคันนี้บอกเลยว่าผ่อนอยู่ประมาณ 4-5 พันนะครับราคานะครับซื้อสดก็ได้นะซื้อสดก็ได้นะครับจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับราคาอยู่แค่ 200,000 กับอีก 29,000 บาทนะครับ 229,000 นะครับบอกเลยว่า ซื้อสดเนี่ยบอกเลยว่าพร้อมนะครับพร้อมจำหน่ายให้เลยนะคันนี้นะครับเป็นรถเก๋งเนาะ4ประตูนะครับเรียกว่าชุดแต่งเนี่ยสเกิร์ตรอบคันแต่งมาให้ครบๆนะครับ คันนี้บอกเลยว่าโปรของแถมนะครับมีให้อยู่แล้วใครสนใจนะครับก่อนสิ้นปีก่อนปีใหม่นะครับหารถไปใช้งานกันนะครับไมล์น้อยๆแบบนี้นะครับสภาพใหม่ๆนะครับเรียกว่ารถเดิมๆโครงสร้างเดิมนะครับตรวจเช็คให้ละเอียดทุกจุดนะครับใครหา Honda City นะครับนี่คันนี้เป็นแนะนำเลยนะครับเรียกว่าตรวจจากบริษัทนอกนะครับถึง2บริษัทเลยนะครับตรวจไปแล้วนะครับ274 รายการนะครับได้มาตรฐานเกรด A 5 ดาวเลยนะครับ Honda City คันนี้เป็นตัว 1.5 ตัว V CNG แท้เดิมโรงงานนะครับซื้อได้ขายได้ปกตินะครับ ขายได้นะครับประหยัดน้ำมันนะครับกิโลละไม่ถึงบาทนะผมแนะนำคันนี้เลยนะครับ save ค่าใช้จ่ายค่า cost ไปเยอะนะครับเรียกว่าเยอะเลยนะครับสำหรับ Honda ตัว City CNG คันนี้นะครับมาดูรายละเอียดรอบรถกันนะครับว่าตัวนี้ให้อะไรมาบ้างนะครับบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับคุ้มมากๆเลยนะครับอย่างแรกนะครับด้านหน้านะไฟหน้าเป็นแบบ multi นะครับไฟหน้า multi ไฟตัดหมอกมีให้ครบกระจังหน้าเป็น3ชั้นโครเมียมนะครับสเกิร์ตรอบคันนะครับสเกิร์ตรอบคันนะครับสีเดิมสภาพเดิมนะครับแม็กอลลอยเดิมแท้โรงงานนะครับแม็กอลลอยเดิมแท้โรงงานยางเนี่ยบอกเลยยางก็คือบอกเลยว่าเปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วดิสเบรกนะครับมีให้ครบๆระบบเบรก ABS ก็มีให้พร้อมเช่นกันนะครับตัวนี้รถเนี่ยบอกเลยว่าเอาไปใช้งานนะครับเรียกว่าขับไปทางไกลก็สบายขับทางใกล้ก็ได้นะครับเป็นเกียร์ออโต้เนาะใช้ในเมืองนอกเมืองสบายมากนะครับ สีสันผิวพรรณรถได้สภาพเดิมนะครับรถเนี่ยไม่มีชนหนักไม่มีต่อตัวรถเล่มโอนได้ 100% นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับเอาไปใช้งานกันนะครับบอกเลยว่าเหมาะกับยุคนี้มากนะครับประหยัดน้ำมัน เติมน้ำมันได้เติมแก๊สได้นะครับ CNG แท้โรงงานสลับได้2ระบบเลยนะครับ กระจกด้านหน้าสภาพเดิมนี่ของ Honda ของเดิมแท้เลยนะครับเดิมแท้นะครับ ใช้ก๊าซ CNG ไหมครับนี่เห็นไหมสภาพเดิมแล้วก็ตรวจจากบริษัทนอกมาแล้วนะครับนี่ตรวจมาแล้วเรียบร้อยนะครับกันสาดแต่งมาให้พร้อมสเกิร์ตรอบคันมีครบเลยนะครับสภาพสวยพร้อมใช้นะครับใครหาอยู่นะไม่ควรพลาดนะครับไม่ควรพลาดเลยหูจับเป็นโครเมียมนะครับนี่เป็นโครเมียมสภาพสวยแบบนี้นะครับ ด้านในนะครับตัวนี้นะครับเสา B จะมีแผ่นเพจตรงนี้ให้นะครับแผ่นเพจจะใช้คมๆนะครับนี่แผ่นเพจจะใช้คม Honda Automobile Thailand นะครับนี่เลขเฟรมชัดๆแบบนี้เลยนะครับสภาพสวยพร้อมใช้นะครับด้านในโฉมสปอร์ตแบบนี้สวยๆนะครับเป็นทางของเหลวให้แล้วพร้อมๆครบๆเลยนะครับ FM AM มีให้ครบๆนะครับคันนี้แอร์เย็นฉ่ำนะเรียกว่าแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ ช่องเก็บเอกสารมีให้ครบๆนะครับมีให้ครบทุกอย่าง ใครได้ไปบอกเลยคุ้มมากๆคันนี้เกียร์ออโต้นะครับได้เกียร์ออโต้แบบมือ manual เบาะเนี่ยเป็นเบาะผ้าเรียกว่านั่งนุ่มก้นไม่อมซับความร้อนเวลาจอดตากแดดนะครับโครงสร้างสวยเดิมนะครับโครงสร้างสวยเดิมแกะให้ดูเลยนะครับแน่นมากๆนะครับแกะให้ดูเลยนี่เดิมๆแบบนี้เลยนะครับ เอาไปใช้งานกันคุ้มๆและดูด้านหลังนะครับกว้างนะครับเรียกว่ากว้างเลยนะครับเป็น Honda City ด้านหลังเนี่ยกว้างมากนั่งสบายๆ3คนได้เลยนะครับพ่อแม่ลูกนะครับหรือเอาลูกคนเดียวก็ได้นั่งด้านหลังสบายแบบนี้นะครับ ใครสนใจนะครับคันนี้ติดต่อหาไปได้ Honda City นะครับราคาแค่ 229,000 นะครับด้านท้ายเรียกว่าติดสเกิร์ตมาให้ครบเซ็นเซอร์ถอยติดมาพร้อมๆสปอยเลอร์ก็มีให้อีกนะครับตัวนี้เป็นตัวเครื่อง iVTEC CNG แท้เดิมโรงงานนะครับ และอีกอย่างที่จะบอกว่ากระจกด้านหลังนะครับของเดิมมีระบบไฟฟ้าเรียหมอกมาให้ครบกระจกข้อดีคันนี้ของเดิมแท้จาก Honda นะครับของเดิมแท้จาก Honda เลยนะครับได้ไปยังไงก็คุ้มนะครับราคาเบาๆเองนะครับ 229,000 นะครับซื้อสดก็ได้นะครับ เอาไปเรียกว่าซื้อไปไม่เสียตังค์นะเอาไปใช้งานนะครับไม่เสียตังค์นะแบบนี้นะครับแล้วรถก็สวยด้วยนะครับบอกเลยนะครับรถเดิมสภาพเดิมนะครับแล้วของเราเนี่ยรับประกัน warranty ให้ว่ารถเดิมไม่มีชนหนักไม่มีจะต่อตัวรถนะครับและดูนะ บริษัทเรานะครับขายรถจากเกรด A มาตรฐานดูได้เลยครับนี่รถราคาหลักล้าน หลักแสนเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ดังนั้นนะครับซื้อรถสักคันนะครับควรซื้อกับเต็นท์นะครับที่เชื่อถือได้มีรากฐานแน่นๆชัดเจนแบบนี้นะครับของเรานะครับก็ไม่ได้บอกว่าเป็นเบอร์หนึ่งแต่เราก็ไม่น่าจะเป็นรองใครนะครับ ของเราเนี่ยก็น่าจะใหญ่พอตัวเหมือนกันนะครับในเรื่องของ เต็นท์รถแล้วก็คุณภาพรถด้วยนะครับใครอยากหารถใช้สักคันนะครับติดต่อหาเป้ได้เลยที่เบอร์ 0947894848 นะครับคันนี้เรียกว่าเน้น save ค่าใช้จ่ายค่าคอร์สนะครับซื้อไปนะครับไม่เสียตังค์นะบอกแล้วผ่อนก็เบาๆนะครับ 3-4 พันต่องวดนะครับเบาๆเลยและก็ตัวออปชันที่ได้เรียกว่าครบเครื่องนะครับครบเครื่องเลยนะครับ ด้านหน้าเนี่ยตรงนี้จะมีเรื่องของปุ่มปรับสลับนะครับ CNG กับเบนซินแล้วก็ไฟตัดหมอกมาให้ครบนะครับเลขไมล์นะผมบอกก่อนเลยนะว่าไมล์แค่นะครับ 85,000 โลนะครับไมล์ 85,000 โลเท่านั้นนะครับไมล์น้อยนะครับปุ่มฟังก์ชันพวก Channel Volume มีให้ครบนะครับแล้วก็ตัวเกียร์ไอตัวหัวไขจะเป็นกุญแจบิดไขนะครับแอร์เย็นฉ่ำเลยนะนี่แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับเรียกว่าลอง test ให้ดูแล้วนะครับ ตัวระดับของแก๊สก็บอกได้หมดเลยนะครับนี่สภาพแบบนี้บอกเลยว่าคุ้มนะครับโครงสร้างก็สวยก็เดิมนะครับโครงสร้างสวยเดิมเม็ดอาร์สปอตดูได้เลยนะครับนี่ชัดๆคมๆแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าเราคัดรถสวยเกรด A นะครับรถปี 12 และไมล์แค่ 80,000 หายากนะรถบ้านนะครับนี่ ให้ดูเลยนะครับ 229,000 นะครับปี 2 ไมล์ 85,000 โลนะครับขอเบาหน่อยแอร์เย็นไปหนาวนะครับหนาวแล้วนะครับระบบไฟฟ้าและหมอกมีให้ครบนะครับปุ่ม AC ก็มีให้พร้อมๆแบบนี้ FM AM เครื่องส่งเสียงนะครับนี่เห็นไหม test ดูเลยนะครับ เครื่องเสียงใช้ได้ปกตินะครับนี่ลำโพงดังเลย ราคาแค่ 200,000 กว่าบาทนะครับโคตรคุ้มนะครับซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับใครสนใจ add ไลน์มาทักมาหาเป้ได้เลยนะครับเบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับ0947894848 นะครับ และดูนะครับนี่กระจกเป็นไฟฟ้านะครับปรับกระจกได้แบบ4ทิศทางนะครับตรงนี้เลยนะครับโคตรคุ้มนะครับโครงสร้างรถสวยโครงสร้างเดิมนะครับดูเลยของน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับเลยเห็นไหมครับ สภาพเดิมสวยพร้อมใช้นะครับเดี๋ยวพาไปดูฝาท้ายบ้างนะครับไปดูฝาท้ายกันบ้างว่าด้านท้ายเป็นยังไงนะครับด้านในเนี่ยก็บอกเลยว่ามีพื้นที่เหลือในการเก็บนะครับพวกสิ่งของนะครับหรือสัมภาระได้นะครับตรงนี้จะมีถังด้านในเป็นถังตั้งใหญ่ตรงนี้นะครับเติมทีก็ประมาณ 200-300 ก็เต็มแล้วนะครับ ลิตรหนึ่งประมาณ 14-15 บาทนะครับ และดูนะนี่ครับตัวถังโครงสร้างได้เดิมนะครับโครงสร้างเดิมไม่มีชนนะครับนี่เรียกว่าได้มาตรฐานนะครับได้มาตรฐานอยู่แล้วนะครับสภาพเดิมๆนะครับชุดแม่แรงเครื่องมืออยู่ครบนะครับเรียกว่าอยู่ครบนะครับสปอตเป็นอาร์โครงสร้างนะครับนี่ตรงนี้เดิมๆเห็นไหมครับตรวจเช็คละเอียดทุกจุดนะครับตรวจเช็คละเอียดทุกจุดนะครับ ฝาท้ายของเดิมนะครับนี่ของเดิมเห็นไหมซีลก็เดิมนะครับฝาท้ายเดิมคันนี้บอกเลยว่าราคาเบาๆนะครับเอื้อมถึงได้นะครับ 229,000 เท่านั้นไปดูด้านหน้าเครื่องกันบ้างนะว่าด้านหน้าเครื่องเป็นยังไงไปดูกัน ฝาหน้าเครื่องเปิดมาแล้วนะครับบอกเลยว่าสภาพใสๆใหม่ๆกริบๆนะครับโครงสร้างเดิมนะครับรถเนี่ยมาตรฐานอยู่แล้วโครงสร้างเดิมนะครับดูเลยเนี่ยสีเดิมไม่มีรอยบิดงอใดๆทั้งสิ้นนะครับนี่เห็นไหม แก้มเดิมนะครับไม่มีชนนะครับ แก้มเดิมไม่มีชนนะครับเดี๋ยวดูตรงนี้นะจุดนี้เป็นจุดลับที่ควรดูนะครับตรงนี้คือเดิมนะครับไม่แกะไม่ไขไม่ขยับไม่มีชนนะแก้มต่างของกระโหลกต่างซิลิโคนของเดิมแท้เลยนะครับของเดิมแท้แบตเตอรี่นะครับอยู่ครบๆนะครับคานหน้าคานแรงก็สภาพเดิมกริบเลยเห็นไหมครับนี่เดิมๆนะครับไม่เสียรูปใดทั้งสิ้นนะครับคันนี้นะครับบอกเลยว่าเรามีช่างตรวจเช็คละเอียดนะครับภายนอกภายในเครื่องช่วงล่างระบบไฟนะครับลูกค้าไม่ต้องมีความรู้เรื่องรถนะครับบอกเลยมาซื้อกับเป้เน้นอย่างเดียวนะครับเน้นประวัติไม่เสียนะแค่นั้นนะครับที่เน้นนะ โทรมาที่เบอร์ 09478948 ได้เลยนะครับ 4848 แล้วก็ดูขอบนะครับนี่เห็นไหมขอบยางนะครับตัวนี้ขอบเดิมนะครับขอบเดิมนะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับตัวเครื่องอ่ะตัวนี้เป็นเครื่อง iVTEC ด้วยนะครับอัตราเร่งนะครับตัวเครื่อง 1,500 เนาะไม่ใช่รถอีโคคาร์นะครับอัตราเร่งดีนะครับแรงต้นแรงปลายดีนะครับรถเรียกว่าสมรรถนะเนี่ยลอง test ได้ลองขับแล้วนะครับก็บอกเลยว่าใช้งานได้ยาวๆอีกประมาณ15 ปี 20 ปีเลยนะครับสำหรับคันนี้และงบแค่ 229,000 เท่านั้นนะครับ และสำหรับใครที่สนใจนะครับ Honda City 1.5 ตัว V บวกกับแก๊สเบนซินกับตัวแก๊สนะครับ CNG เดิมแท้โรงงานคันนี้นะครับราคา 229,000 นะครับซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้สนใจนะครับทักมาโทรมาที่เบอร์เป้ได้เลยนะครับ add ไลน์มาได้นะครับเบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์และเป็นทั้งไลน์นะครับให้ดูความสวยความงามของรถอีกรอบหนึ่งนะครับเดินดูรอบๆเลยนะครับเรียกว่า Honda City นะครับออปชั่นของเขาแต่งมาให้สวยดูดีมีเสน่ห์น่าใช้นะครับเครื่อง 1,500 iVTEC นะครับตัวนี้บอกเลยว่าวัยรุ่นวัยเก๋าหรือวัยไหนก็ใช้ได้หมดนะครับสวยจริงน่าใช้จริงนะครับรถคันนี้อยู่ที่เสรีไทย 68 กรุงเทพนะครับสี่แยกมีนบุรีนะครับ add ไลน์หรือทักไลน์มาได้เลยเดี๋ยวส่ง location ให้อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องน้อยใจไปนะครับเป้สามารถวิ่งไปเซ็นได้ถึงหน้าบ้านไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเรียกว่าบริการถึงที่นะครับสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝาก Honda City สวยๆคันนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในวันที่รับรถเลยนะครับผมสวัสดีครับ